ดวงนี้เขาเป็นธาตุน้ำที่เกิดเดือนนี้ ธาตุน้ำแบบนี้เขาก็มีกำลังดีแข็งแรง
ถามเรื่องงานกับเงิน
สิ่งที่เขาถามก็เรื่องงานกับเรื่องเงิน รูปดวงแบบนี้หน้าที่การงานเขามั่นคง เขามั่นคงมาตั้ง 2-3 ปีแล้ว ดวงนี้การงานมั่นคงมาตั้ง 2-3 ปีแล้ว แล้วปีหน้าการเงินยิ่งดีใหญ่ ปีหน้าการเงินเขาดีฝ่าปีนี้อีกมากๆเลย
นะทีนี้ไม่รู้ทำอะไร
รูปดวงอย่างนี้บางคนก็ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงิน
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ ขณะนี้ทำอะไรอยู่คะดวงนี้ ทำส่วนตัวค่ะเกี่ยวกับความงาม
ดีมากปีหน้ายอดเยี่ยมเลย เกี่ยวข้องกับความงามปีหน้ายอดเยี่ยม เงินดีมาก
นะคะอย่าลืมนะคะดีแล้วก็ช่วยมารีวิวให้ด้วยนะคะใน Google Business นะฮะ
ดียอดเยี่ยมปีหน้า
อันนี้คือการทายอนาคตเลยนะคะ คือถ้าเปิดถามเรื่องงานงานคือเงินเงินคืองาน
ใช่ ใช่ถูกต้อง
นะฮะ งานดีเงินก็มา
ถูกต้อง
นะ มีคู่ไหมคะหรือเขายังไม่เกิดอันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องคู่ไหมคะ
อันนี้คู่ ดวงประเภทนี้คู่ครองเขาอยู่แดนไกล
มันอยู่แดนไกล
ใช่
มันอยู่ไกลหน่อย
อยู่ไกล แล้วอยู่ไกลเลยหาตัวหาอะไรหากันยาก
นะฮะ แล้วตกลงมีหรือไม่มีคะ
อ้าวมันก็อยู่ไกลเขาจะหากันลำบากกว่าจะเจอ
เล็งยากนะ
ใช่
กามเทศทางกามเทศนี่เล็งไม่ถูก
ใช่
เหรอฮะ
ถูกต้อง
มันไม่เกี่ยวกับว่าเขาแบบ รักพี่เสียดายน้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยว
เพราะมันมีธาตุน้ำอยู่สองตัวเนี่ยนะฮะ เวลานั่นแล้วเอ๊จะเอาตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 เกี่ยวตรงนั้นหรอก
ไม่เป็นใช่ไหมคะ
อ่า
มีโอกาสเจอไหมคะ
มีโอกาส
ให้มีความหวังหน่อยว่ายังไงก็ได้เจออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ปีหน้ามีโอกาสเจอ
นะคะ นะปีหน้า แล้วตกลง คู่ครอง คู่ครองเขาจะเก่งไหมนะฮะ
คู่ครองเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถ แต่ถ้าจะเจอเจอปีหน้า
ทีนี้คุณสรรเสริญบอกว่าใช้แซกัวนะโบซิงมีโอกาส
อืม
มีไหม
ใช่
ใช่นะ
ถูกต้อง
ปีวอกข้างหน้า
ปีหน้าก็มีโอกาสถ้าหลุดจากปีหน้าก็เป็น
ปีวอก
ปีวอก
ปีวอกข้างหน้า
2 ปีเนี่ย
น่าจะโสดใช่ไหมคะ ยังมีโอกาสอีกเยอะค่ะ นะฮะ
ใช่
38นี่ยังไม่ถึงครึ่งชีวิตครึ่งหนึ่งของชีวิต
ใช่
นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรจะเลี้ยงแมวไปก่อนก็ได้
ใช่
นะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยงคน
อืม
หรือว่าให้คนเลี้ยงสุดแล้วแต่ คือดาวคู่ครองของคุณนะมันมีอยู่แล้วนะฮะอยู่ไอ้ตรงฐานปีนะไอ้ดินตัวนั้นนะคือดาวคู่ครองของคุณนะฮะจริงๆแล้วมันอยู่ในพื้นดวงของคุณอยู่แล้วนะฮะ มันน่าจะมี
มีมี
มันน่าจะมีถ้าเปิดดูตามนี้แล้วมันมีต้องพูดไปอย่างนี้เลย
มีมี
แล้วเวลาคบก็ดูดีๆ นะไอเราหวั่นว่าเดี๋ยวมันจะมีหัวใจหลายห้อง
ปีหน้า ปีหน้ามีโอกาส1 ปีถ้าปีหน้าพลาดโอกาสก็ปีวอก
นั่นน่ะสิเราต้องเลี้ยงเขาหรือเขาเลี้ยงเรานั่นน่ะสิปัญหามาแล้ว
จริงๆแล้วดวงแบบเนี้ยคู่ครองเขาดี คู่ครองเขาดีผู้หญิงคนเนี้ย เขาจะชอบผู้ชายที่ซื่อสัตย์สุจริต
อายุมากกว่าด้วยมั้ย
รักจริงหวังแต่งรูปดวงอย่างเนี้ยเขาคิดเขาต้องการคนแบบนั้น
อืม ส่วนใหญ่จะ
ถามพี่ว่าใช่ไหม
ถูกต้องไหมฮะอันนี้อ่านเข้าไปถึงในใจของคุณเนี่ยถูกต้องไหมที่อาจารย์วิชัยพูดขึ้นมา รักจริงหวังแต่ง ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะได้ คนที่อายุมากด้วยนะ
รูปดวงแบบเนี้ย รูปดวงแบบเนี้ยผู้ชายต้องเป็นคนต่างชาติ
อืม